7 ปีขึ้นไป
ยังบ่ทันได้สัญชาติไทย ยังถือสัญชาติลาวอยู่
อ๋อ นั่นแหละ มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังน้อเลี้ยงนี่
มีเมนู
ไปรับคือแพ้
กับอีนางนี่หวานหวานเลยเนาะ
ทักทายพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเด้อ ตอนนี้ซุมเฮากำลังลงมาซื้อแนวอยู่แนวกิน FC แต่จังหวัดยโสธรพุ้นละ เพิ่นมาดิ้นนำ เพิ่นมาเลี้ยงปีใหม่ซุมเฮา ข้อยก็เลยพาเพิ่นมาดิ้นนำกลุ่มของน้องสายฝนนี่ละ
สบายดี
นี่เพิ่นก็เฮอเงินสายฝน ซุมเฮาพอเดียวมาซื้อไปแล้วแน่ว่าฝน
ซื้อหมู แล้วก็ซื้อแนวมาให้กิน
ปลาหมึกนำบ่
ปลาหมึกก็ได้
คันถ้ามีเนาะ โอเค ไป่ซะ ตอนนี้ซุมเฮาซื้อหมู 2 โล ขึ้นไปย่างกินกับตำบักหุ่ง ซื้อหมากหุ่งแน่ ซื้อผักแน่ ตอนนี้ซุมเฮาก็ได้ นี่ซุมเฮาซื้อลูกชิ้นอีก ย่านคนที่มีมัก เพิ่นว่า ย่านคนที่มีมักเหนือ มีมักศีล
เอาโลดถุงเดียว
เอาเป๊ปซี่เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว
ไปฮอดพุ้นก่อนเนาะ ไปนำกันปะ กุ้งก็ได้น้อยเดียวหนึ่ง พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้ายเพิ่นแวะซื้ออยู่ดงเห็นได้นี่ ก็ได้น้อยเดียวหนึ่ง แต่เก่าเราว่าเราเอาปลาหมึกนำ ปลาหมึกกุ้งนำ มาแล้วมันบ่มีซ้ำ มีน้อยเดียวหนึ่งมันหมดก่อน ก็เลยซื้อหมูมาแทนซุมเฮาก็ได้ ฝนกินข้าวเช้าแล้วบ่
กินแล้ว
ข้าวเที่ยงนี่ซะ
ข้าวเที่ยงยังหิวอยู่นี่นะ จักโมงแล้วนี่นะฝน
บ่ายเท่าใดแล้วบ่นี่ บ่ายกว่าๆแล้วได้
เดี๋ยวฮอดบ่าย 2 แล้วบ่ บ่าย 2 แล้วบ่
เคอแล้ว
ใครก็หิวแฮงเลย มึม โทรหาลาดู มึม
แล้วละฝน
ยังซอยกันเฮ็ดอยู่ตอนนี้นะ ต้นหมูมาเฮ็ดเพิ่มก่อนพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้น้องนิวกำลังเลาะหมากหุ่ง จักหมากหุ่ง ซิดหมากหุ่ง หลายสับก็ได้
โทรหาเขาสิหลายเด้อ ตำหลายบ่ บอกแต่ว่าถ้วยก็บ่ได้หลายเนาะ
ตอนนี้กำลังซอยเดียวเฮ็ด ก็จะฮอดบ่าย 2 ละ จังแหละ ปิ้งนำแล้วก็ดาดนำบ่
แล้วก็เฮ็ดแจ่วแล้วก็อีหยังวะ โคนน่ะ แบบนี้บ่น่ะ
ลองปรึกษาเดียวเบิ่ง นั่นเลิกกะละแซ่บ ซุมพ่อโคแม่โคทั้งหลาย
โอ้ตาย
เป็นตาได้กินไวอยู่ตอนนี้ เพราะว่าพ่อโคมาเพิ่มอีกแล้ว พ่อโคสามคนบัดนี้ อันนี้ทอดบ่ ทอด ปิ้ง ตัวนี้ปิ้ง ฝรั่งนอนแล้วบ่ ฝรั่งบ่ ฝรั่งกินข้าวแล้วบ่ ฝรั่ง กินข้าวแล้วบ่ ฮะ ตอนนี้เคยจะได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย หอมๆ เอามาแต่โคพุ้นละ
ยังเจ้าบ่
ง่วงแน่โพด กำลังสิแล้วพี่น้อง
แม่นบ่ฮอดสิแล้วล่ะ
กำลังทอดลูกชิ้นพี่น้องแล้วกะ จังได๋ตำบักหุ่งแล้วกะสิปิ้งหมูนำ นี่อันนี้แล้วแล้วอันนี้
โอ้ย
มันจะตก
โอ้หอมละ น่ากินอ่ะ
ใครคนบ่
โยยังทอดอยู่ก็มี
หลายแห้ง แม่จ๋า อ่ะตัวนี้แล้วเอาเนาะนี่
ตอนนี้สาวๆมาหลายคนแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สนุยในสน้ำตาลก็มาฮอดแล้ว
เฮ้ยอย่าพาอย่าพาอย่าพามีก่อนมีก่อนมีก่อน
ตอนนี้สายฝนกับเบาศิละกำลัง เฮ็ดน้ำแจ่วอยู่
บาดโห คนว่าเอามีดไปนุ่ม
ผู้ไทย วันนาเขต มาเฮ็ดอาหาร
นี่สาวสายฝนนี่เป็นลูกเคิงไทยลาวได้ไหน คันถ้าผู้เลยยังบ่ทันฮู้จัก
บ่ เอาคนไทยบ่
แม่น
พอเพิ่นคนจังหวัดยังว่าเพิ่น
อำนาจเจริญ
เอาใกล้ๆกันกับบ้านเฮา
นี่ใกล้กับ FC ก็ยโสธรเพิ่นมา
เฮาก็อยู่ยโส
อยู่อันแถวเอ้ยอยู่อันชานุมาน
อำเภอหยัง
อำเภอชานุมาน
อำเภอชานุมาน
อ๋อ
น้องฝนเพิ่นบ่ได้ไปอยู่นำพ่อแม่เนาะ
แม่นมีแต่เที่ยวไปยามเอา
มาอยู่นำแม่พี่พ่อกับแม่เพิ่นละอยู่พูนหมด บ่อยากไปอยู่ไทยบ่ตัวพัด
อยู่ไปอยู่ได้
ได้ถ่ายบัตรอยู่บ่ ถ่ายบัตรไทยอยู่บ่
ยัง
เอาเขาให้ไปถ่ายได้เด้7 ปีขึ้นไป
ยังบ่ทันได้สัญชาติไทย ยังถือสัญชาติลาวอยู่
อ๋อนั่นแหละถ้ามันเกิดอยู่ไสนี่
เกิดอยู่ลาวนี่แหละจังได้สัญชาติลาว
โอ้ถ้าเกิดอยู่ไทยนี่ จะบ่ยาก เฮา7 ปีก็ไปถ่ายได้เลยนะ
คันถ้าเกิดอยู่ลาวได้ได้บ่
เป็นสองสัญชาติถ้าเกิดอยู่ลาวต้องไปรับรองอีกต้องไปดำเนินการอีก
พิสูจน์ว่าเป็นลูกของพ่อน่ะไปตรวจดิน
อ๋อแต่ว่าได้คือกันเนาะได้สัญชาติ
คือกัน
ได้ยังสิไปเฮ็ดอยู่แต่ว่าต้องเฮ็ดพาสปอร์ตไปก่อนช่วงนี้
เออ ต่อไปกับฝนก็จะได้เป็นคนสองสัญชาติแล้วเนาะ ไปไทยก็เป็นคนไทยมาลาวก็เป็นคนลาว นี่ทอดสุกแล้ว มื้อนี้ได้พ่อโคสบายแน่เฮ็ดกินไวแน่พ่อโคสองคนสองคนสามคนทั้งไมโครแน่ โอ้มีทันได้สุกบ่อันตัวนี้พันนิ้ว
นี่ทอดใหม่ดิว่าสิ เอาต้องให้อีว่าสิอันเฮ็ดเมนูปิ้งแหน่โหดเลย มันช้าบัดนี้นะเพราะว่าหิวข้าวแห้งเลยใบสองใบสามเลยค่ะ
เนาะ
ก็เลยทอดเบิดเลย
ขอซิมก่อนเด้อนี่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ซิมเบิ่งลูกชิ้นก่อน กับน้ำจิ้มตัวใดเนาะตัวนี้เนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ
ทานอยู่บ่ครับฝีมือ
ครับ ตอนนี้เริ่มตำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นจะได้กินแล้ว
ส้มตำกับคนอะไรแซ่บกว่ากัน
ອະໄລແຊບກວ່າກັນເນາະບັດນີ້ເນາະ.
ຕ້ອງມາລອງແລ້ວແຫຼະ.
ທ່າຕຳສົ້ມຕຳທີ່ເຊັກຊີທີ່ສຸດ.
ກໍທາງຫຼັງກໍໄດ້ ຈະໄຟຊິໄໝ້ມື້ໃດ.
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບ.
ກິນກັບທອດໝູຊ້ຳເຮີ້ຍ ກິນກັບໝູທອດແຮ່ງແຊບແລ້ວບັດນີ້. ຄືຈະໄດ້ເສີບແລ້ວຕອນນີ້.
ຍັງແຕ່ໝູ. ຍັບກະຊຳກ່ອນນະ.
ບໍ່ໃສ່ຝົນ ແຕ່ລະມື້ນີ້ກິນເຂົ້າປະມານຈັກໂມງ ເຂົ້າທ່ຽງນະ?
ເຂົ້າທ່ຽງບໍ່? ໂອ້ ບ່າຍໂມງພຸ້ນແຫຼະເຮົາກິນແຫຼະ.
ແຕ່ລະມື້ນະໄດ໋.
ແມ່ນ.
ມື້ນີ້ໄດ້ຈັກໂມງລະ?
ໂອ້ ປ້າ ບ່າຍ 3 ຊິຮອດ 4 ໂມງເລີຍ.
ວ້າດອ ຈະພໍທ້ອງຮ້ອງກອກໆແລ້ວຊະ.
ຫິວແຮງເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫິວແຮງແລ້ວບໍ່? ແຕ່ລະຄົນກໍຫິວແຮງແລ້ວຕອນນີ້.
ຕອນກິນນີ້ຄືຊິກິນສະໝູເລີຍແຫຼະ.
ຄືຈອບ ຈອບ
ສວບແລ້ວລະຫິວແຮງ.
ເລັງມືເພື່ອມັນແຫຼະເນາະ. ແມ່ນ. ມີຕ້ອງແອ່ນດຽວແລ້ວຕອນກິນນີ້.
ກິນຢ່າງດຽວນະ.
ມື້ນີ້ເຮັດເມນູຫຍັງເນາະລ້ຽງນີ້?
ມີເມນູສົ້ມຕຳ ຫຼືວ່າຕຳບັກຫຸ່ງພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້
ມີອັນນີ້ ທອດລູກຊີ້ນ ແລ້ວກະທອດກຸ້ງ ແລ້ວກະທອດໝູນຳ.
ໂອ້ ໂອ້ ເປັນຕາແຊບ.
ຕາແຊບບໍ່? ຄົນເຫຼືອອາຫານ.
ມີນ້ຳຈິ້ມ.
ນ້ຳຈິ້ມສູດເຜັດ ສູດບໍ່ເຜັດເດ້ນີ້.
ຜັກປອດສານພິດ ຜັກຢູ່ຕະຫຼາດເນາະ.
ໂດຍ ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາໄດ້ອັນສານຫຼືບໍ່.
ນ້ອງກໍຖາມວ່າຄົນເດ້ ເປັນຕາແຊບຢູ່ບໍ່ຄົນນະ?
ຄົນກໍງາມ ຄົນກໍງາມເຊັກຊີ.
ບໍ່ຮູ້ວ່າອາຫານຫຼືຄົນ ຢູທູບ ເປັນຕາແຊບ.
ຢູທູບນ້ຳຝົນ ຜູ້ສາວຜູ້ໄທ.
ມາເດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ມາກິນເຂົ້າທ່ຽງນຳດຽວ 4 ໂມງແລ້ວລະ. ເຂົ້າທ່ຽງກໍໄດ້ ທອດໝູແດ່ ລູກຊີ້ນແດ່ ກຸ້ງນຳ ກຸ້ງກໍໜ້ອຍໜຶ່ງ ເພາະວ່າມັນມີ ນີ້ຜູ້
ມີແຮງໄດ້ກິນນ້ຳສະປາຍເຂົານະ ດີເມີເລີຍ. ແມ່ນບໍ່ ນ້ຳສະປາຍ ໄດ້ກິນຢູ່ນາແຊບຕະຫຼອດ.
ມື້ນີ້ມາກິນເຂົ້ານຳຜູ້ບ່າວຜູ້ສາວຜູ້ໄທ ສະຫວັນນະເຂດນະ ຄົນສວຍ.
ສວຍແທ້ບໍ່? ບໍ່ແມ່ນວ່າເອົາຊື່ໆນະ.
ສວຍໆ ຄັບ.
ກັບອີນາງນີ້ຫວານໆເນາະ.
ແດດກໍໄຫຼ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ພໍດຽວຫາລັກລີບ່ອນກິນຢູ່.
ແດດສ່ອງ.
ສາວນ້ຳຕານກໍຍັງບໍ່ທັນກິນ ຍັງເຮັດໜ້າທີ່ເປັນມືກ້ອງໃຫ້ສາວຝົນຢູ່.
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ซุมเฮาขอโตกินข้าวแซ่บๆ ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อได้ใหม่เด้อ ขอขอบอกขอบเจอนำหมดสู่คนที่ฮับชมตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็ขอขอบพระคุณนำอ้ายเพิ่นมาแต่พู้นยโสธรพู้น เพิ่นก็มาเลี้ยงข้าวซุมเฮามื้อนี้ก็ได้